จากอินโฟกราฟิกของกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ออกมาในเรื่องของทำงานราชการแบบมีคุณภาพเริ่มต้นได้จากการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับการเข้าใจและมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองในงานราชการก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการเป็นข้าราชการที่ดีเพื่อเป็นการปลูกฝังและเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นต่อข้าราชการยุคใหม่ให้มีคุณธรรมและจริยธรรมควบคู่ไปกับทักษะการทำงานเป็นทีมที่ดีนะฮะโดยกรอบกฎหมายแนวคิดพฤติกรรมของข้าราชการอันนี้ก็น่าจะเป็นแนวที่จะไปอ่านเตรียมตัวสอบได้นะครับก็คือสรุปว่าในกรอบกฎหมายและแนวคิดพฤติกรรมของข้าราชการนั้นก็จะประกอบด้วยพรบสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะในมาตราที่เจ็ดสิบแปด แปดสิบสองแล้วก็แปดสิบสามก็คือระเบียบการควบคุมข้าราชการตามกฎหมายนะครับประมวลจริยธรรมการปฏิบัติตัวของข้าราชการค่านิยมหลักสิบสองประการเป็นค่านิยมการดำเนินชีวิตของคนไทยนะครับพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คำสอนสำหรับการปฏิบัติงานของข้าราชการนะครับแล้วก็พระราชบัญญัติอำนวยความสะดวกสำหรับการอนุญาตในงานราชการนะครับส่วนธรรมาภิบาลในเรื่องของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีก็คือการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่หรือว่า เอ็น พี เอ็ม นะครับ New Public Management นะครับการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่จะเน้นหลักประสิทธิภาพหลักประสิทธิผลและก็หลักในการตอบสนองนะครับอันที่สองของการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีคือค่านิยมประชาธิปไตยหลักภาระรับผิดชอบหลักความโปร่งใสหลักนิติธรรมหลักความเสมอภาคประชารัฐนะครับหลักการกระจายอำนาจหลักการมีส่วนร่วมแล้วก็หลักในเรื่องของความรับผิดชอบทางการบริหารก็คือหลักคุณธรรมจริยธรรมนะครับส่วนในเรื่องของพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่สิบเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดการเป็นข้าราชการที่ดีไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดระดับใดมีหน้าที่อย่างไรล้วนแต่มีส่วนสำคัญอยู่ในงานแผ่นดินทั้งนั้นทุกคนจึงต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มกำลังความสามารถด้วยอุดมคติด้วยความเข้มแข็งเสียสละและระมัดระวังให้การทุกอย่างในหน้าที่เป็นไปอย่างถูกต้องเที่ยงตรงนะครับ